บทสรุปของช้างชนช้างเนี่ย
ค่ะ
ระเบียบวาทศิลป์กับประถมบันเทิงศิลป์ที่ว่ามันเป็นกระแสเมื่อเช้านี้ว่าที่รถไปจอดตรงหน้ากันเนาะงานเดียวกันลานเดียวกันเลยเนี่ยอ่าแต่ว่าผู้จัดคนละคนนะ
ค่ะ แม่น ใช่ ใช่ ใช่พี่น้องก็คือว่ามื้อเช้านี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นร้อนระอุนะคะเพราะว่าหมอลำสองคณะได้จัดงานอยู่ที่เดียวกัน
อ่า ครับ อืม
แต่ว่าผู้จัดคนละคน
ครับผม
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่มื้อเช้ามาว่า คณะใดสิได้แสดง
อืม
คณะใดสิไปแสดงหม้องอื่นหรือว่ายกเลิก แต่ว่าพี่น้องบทสรุปคือบ่ได้ยกเลิกทั้งสองวงนะคะ
ครับ
และก็ได้แสดงทั้งสองวง ตั้งเวทีข้างกันเลยพี่น้อง
อืม ห่างกันไม่กี่เมตรเนี่ย
สิบเมตรไหม
เออประมาณนั้นห่างกันประมาณนี้แล้วทีนี้ล้อมสังกะสีเดียวกันเนาะเหมือนผู้จัดเขาได้คุยกันแล้วแหละว่าล้อมสังกะสีเดียวกันแล้วก็อ่าเก็บบัตรทีเดียว
ประมาณนั้น ใช่ ค่ะ ใช่เก็บบัตรร่วมกัน
บัตรราคาบัตรราคาถ้าเข้าก่อนสองทุ่มนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทถ้าเข้าหลังสองทุ่มก็จะเป็นราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้ดูสองวงเลย
ค่ะ ค่ะ
คุ้มไหมในความคุ้มน่ะถือว่าคุ้มมากนะ
คุ้มนะ
อืมเพราะว่าอ่ะหมอลำอันดับหมอลำหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
กับหมอลำมหาชนหมอลำดาราเนี่ย
ใช่
มาแสดงคู่กันเนี่ยต้องมีคนอยากดูอยู่แล้วแหละ
ใช่ เป็นเราเราก็อยากไปเนาะ
เราก็อยากไปขนาดเราอยู่ถึงเมืองเลยเนี่ยเรายังอยากไปเลยถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปแน่นอนอ่าแต่เราไม่ได้เป็นห่วงเรื่องตรงนั้น
อืม ไปแน่นอน อืม
เราเป็นห่วงเรื่องที่ว่าคือเรื่องเสียงแหม
เออ แม่น
สาวสีระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเสียงลำโพงเนี่ยคืออลังการดังตึมตึมเบสนักนักแน่นแน่นเนี่ย
อืม แม่นบ่ แม่นบ่
ปฐมบันเทิงศิลป์อีกลำโพงกันแน่นคักเสียงดีคักอ่ะแต่ละวงล้วนมีแต่แบบขนลำโพงมาเต็มสูตรทีเนี้ยเอา
อ่ะ ค่ะพี่น้อง
พอเตยพร้อมกันเปิดโชว์เปิดวงพร้อมกันคนนั่งอยู่หน้าเวทีเพิ่นสิฟังวงใด
เออ เอาไง พี่น้องก็คือว่า
อ่า
ถ้าสมมุติเนี่ยมันดนตรีทั้งสองวงสองคณะนะพี่น้องเล่นพร้อมกัน
อืม
เชื่อว่าดนตรีบ่คือกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วเพลงมันสิปะทะกันบ่ เพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่าง Big Mountain ที่ว่ามีงานแบบหลายคอนเสิร์ตหลายเวทีนั่นเพิ่นก็อยู่ห่างกันเด้พี่น้อง
อืมอืมอืม เพิ่นอยู่ห่างกันเขาอยู่ห่างกันมากแต่ละเวที
เออเขาอยู่ห่างกันมาก อันนี้คือติดกันเลย เอาง่ายๆเบิ่งจากภาพที่เห็นนะคะติดกันเลย
ครับ
แล้วเสียงนะคะสิออกมาแนวใด
อืม
ถ้าว่าถ้าจัดสคริปต์ว่าเล่น วงนี้เล่น วงนี้ขึ้น มันก็ไม่ได้แหละ
ไม่ได้มันก็กลายเป็นว่ามันมันไม่สมบูรณ์
เออ มันไม่สมบูรณ์
เพราะว่ายังไงอ่าการโชว์อ่ะมันต้องต่อเนื่องของแต่ละวงนะครับมันมันต้องโชว์ต่อเนื่องมันเป็นสคริปต์ที่
ใช่
smooth อยู่แล้วเขาคิดมาแล้วเขากลั่นกรองมาแล้วว่าต่อจากเพลงนี้จะเป็นเพลงอะไรต่อจากโชว์นี้จะเป็นโชว์อะไรคือทางผู้บริหารทางทีมงานเขาได้คิดมาหมดแล้วแต่ทีนี้พอมาแบบนี้แล้วไม่รู้ว่ายังไงแต่ยังใดๆแล้วผมเชื่อว่าก็ต้องมีการปรับสคริปต์แน่นอนเพราะว่า
ค่ะ แม่นค่ะ ไม่มีเต้ย เอ้ย ไม่มี ขออภัยค่ะไม่มีลำเรื่องนะคะทางระเบียบได้แจ้งมาเพราะว่าเวลาทำการแสดงน่ะหนึ่งทุ่มนะคะถึงแค่ตีหนึ่งพี่น้อง
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
หนึ่งทุ่มถึงแค่ตีหนึ่งก็เลยปรับสคริปต์ตัดลำเรื่องออกนะคะแล้วที่นี่ ก็นี่แหละอย่างบ่าวโจ้บอกเลยพี่น้องลำโพงของแต่ละคณะพี่น้องเอ้ยบอแมนมาสิเบา
อืม
ไม่ใช่ธรรมดานะหลายลำโพงมากและดังมาก ก็เป็นห่วงเรื่องเพลงมันเสียงเพลงมันจะตีกันนี่แหละพี่น้องนี่แหละที่อาจจะเป็นปัญหาเนาะเพราะว่างานแบบนี้ยังไม่เคยจัดที่ไหนเลยพี่น้อง
อืม แม่น
ยังบ่เคยมีไผจัดแบบนี้เลย
อืม
งานนี่ก็ถือว่า ถือว่าเป็นงานแรก
อืม
ที่พลาดมาจัดมาชนกันแล้วก็เป็นสนามเดียวกันพี่น้อง
อืม ถือว่าเป็นงานแรกจริงๆอ่า
กะงงตั้งกะงงตั้งแต่ขึ้นป้ายแล้วพี่น้องว่าอ่าอยู่ข้างตลาดนะคะอันนี้ก็บอกว่าอยู่ในตลาด
อืม
ก็เลยงงอยู่ค่ะแต่ก็ว่าต่างฝ่ายต่างผู้จัดเนี่ยเขาก็คือแบบไม่ได้เปลี่ยนวันละเพราะได้ได้ลงประกาศแล้วพี่น้องก็ได้ประกาศเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ใช่ อืม
คือต้องแสดงทั้งสองเวทีเพราะว่าเดินทางมาถึงแล้วนะคะเพราะว่าแต่ละคณะก็หลายหลายชีวิตที่ต้องเดินทางมาร่วมงาน
อืม อืม ครับผมเขาเดินทางมาไกลแล้วอ่ะเนาะยังไงก็ต้องมีขึ้นอยู่แล้วเราละผมอ่ะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาต้องแสดงทั้งสองวงนั่นแหละแต่ทีนี้
ฉะนั้น ใช่ ใช่ แมน
เรากังวลตรงที่ว่าเขาจะคุยกันตกลงกันยังไงที่จะแสดงแบบว่าในรั้วเดียวกันเนี่ยยังไงเพราะมันไม่ใช่
อืม ให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะเนาะ
เออ ไม่ต้องนึกอะไรมากบ้านเราสมมุติว่าอยู่บ้านข้างกัน
อืม
บ้านเราเปิดเพลงข้างบ้านเปิดเพลง
อืม
เขายังปวดหัวเลยบางที่ว่าเสียงมัน
เออ ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
อ่ามันฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้เราจะแยกประสาทหูไปฟังทางไหน
ค่ะ
อ่านั่นแหละพี่น้องแล้วกับเพื่อนกับอ่าดาบซอก็ได้ออกมาบอกว่า อ่าอยู่ที่ผู้จัด อืม ผู้จัดอันของระเบียบเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นเป็นเด็กสระบุรี
อืม
และผู้จัดของประถมเนี่ยเป็นเด็กเพชรบุรี
ค่ะ
อ่าผู้จัดทั้งสองคนกับลงท้ายด้วยลี่ลี่ทั้งกันด้วยน้ำกันทั้งคู่เนาะ
แมนค่ะ
ทำให้ผู้ใหญ่ขอนแก่นทั้งสองคณะเนี่ยปวดหัวเลย
ปวดหัวอีหลีพี่น้องแต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ถ้ามันถ้ามัน
ครับ
work ถ้ามันผ่านไปได้ด้วยดีอาจจะเป็น
อืมอืมอืมใช่ใช่
เขาเรียกว่าเป็นแกนนำ
อืม
อืมเป็นแกนนำที่อาจจะมีร่วมแบบนี้นะคะพี่น้อง
ครับผม
ถือว่าสร้างส้นสร้างอีหลีอีหลีจริง
ผม ผมเชื่อว่าทั้งผู้บริหารเพิ่นอีกสักหน่อยเพิ่นก็ต้องไปคุยกันอยู่แล้วว่าเพิ่นสิจั่งใดจริงๆเรื่องนี้มันต้องคุยกันก่อนเพราะจะต่างคนต่างเล่นมันเป็นไปไม่ได้
ๆแมนค่ะ ค่ะ
อีพ่อดาบซอก็ได้โพสต์อีกนะครับว่านี่ล่าสุดเลยนี่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาว่าจังซี่ครับพี่น้องเอะเปียอยู่ไส
ค่ะ อืม
หมู่เจ้ารู้เห็นเป็นใจแม่นบ่อ่าอยู่รีสอร์ทใดคือใจเย็นแท้ ฮอดปานนี้แล้วมาคุยกันให้มันฮู้เรื่องเลยสิเอาแบบใดครับ
ค่ะ
อ่ากันนี่ก็คือโพสต์ของพอดาบสอโพสต์หาถึงพ่อเอกกับพ่อเปียว่าคืออยากให้มาคุยกันได้แล้วเออผู้บริหารต้องมาตกลงกันมาคุยกันเรื่องสคริปต์เรื่องการเล่นได้แล้วเพราะว่าต่างคนต่างเล่นมันเป็นไปบ่ได้
ค่ะ อืมเพราะว่ามันเป็น อืม แมน มันเป็น แมนค่ะแล้วมันเป็นงานรวมแล้วนะตอนนี้มันเป็นงานรวม
ถือว่างานรวม ถือว่าเป็นงานเดียวกันวัฒสันทรเนาะ
ใช่เป็นงานร่วมกันแล้วก็ต้องออกมาเว้านะคะ
อืม
แต่ว่าคาดว่าทางผู้บริหารน่าจะกำลังเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็อาจสิตกลงกันในไม่ช้านี้แล้วก็ คือต้องออกตกลงกันก่อนแล้วค่อยออกมาบอกเฮา
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆคือจัดรวมกันแล้ว
ครับ
แล้วก็ซื้อบัตรนะคะ เข้าก่อนสองทุ่มนะพี่น้องก็คือหนึ่งร้อยบาทได้เครื่องดื่มหนึ่งนะคะหนึ่งอย่างแล้วก็เข้าหลังสองทุ่มนะคะ
อืม
บัตรร้อยแปดสิบบาทค่ะพี่น้องแสดงนะคะตั้งแต่หนึ่งทุ่มฮอดตีหนึ่ง
ครับผม ครับผม
อืม
เรื่องอื่นพ่อบ่เป็นห่วง เรื่องศักยภาพ เรื่องความสามารถ เรื่องคุณภาพน่ะ ทั้งสองวงน่ะเขายืนหนึ่งกันอยู่แล้ว มันเป็นวงอันดับต้นๆ
ใช่
วงใหญ่อันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
เราไม่เป็นห่วงเรื่องนั้น
ไม่เป็นห่วงเรื่องนั้นเลย
อ่าเรื่องศักยภาพเรื่องโชว์เนี่ยไม่เป็นห่วง เพราะไม่มีอะไรน่าห่วงเลย
ค่ะ
เพราะคุณภาพเต็มคุ้มค่าบัตรอยู่แล้ว เกินค่าบัตรด้วยซ้ำเอาบัตรร้อยแปดสิบบาทให้ชมสองวงมันคุ้มค่าบัตรเกินค่าด้วยซ้ำถือว่าเหมือนได้ของแถมด้วยอะเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะ
แม่ ใช่เหมือนแพ็กเกจคู่อ่ะพี่น้องเหมือนแพ็กเกจคู่เพราะว่าในเมืองอ่ะถ้าเป็นภาคกลางอ่ะพี่น้องก็คือบัตรราคานี้อยู่แล้ว
เออ ใช่ อืม แม่นครับ
บัตรราคานี้อยู่แล้วท่านดูหนึ่งคณะอันนี้ได้สองคณะพี่น้อง
ครับผม
แต่ก็แอบกังวลนี่แหละเนาะบอโจเนาะ
นี่แหละ
กังวลเรื่องเสียงนี่แหละค่ะ
อ้าว เราก็มารอดูกันว่าถ้างานนี้ แบบว่าเขาเอิ้นว่าจบได้แบบเป็นไปได้สวยแหม
จบแบบเท่
อ่า ถ้าเป็นไปได้สวยอีหลีนะ จะเป็นปรากฏการณ์ใหม่เหมือนที่สาวสีบอกเลย
ๆค่ะ ค่ะ
แต่ที่นี่แฟนคลับก็แอบเป็นห่วงเหมือนเฮ้านี่แหละเฮ้าก็เป็นห่วง
อืม
แต่ก็ขอให้กำลังใจนะครับผมทั้งทีมงานระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์เนาะให้แสดงอย่างราบรื่นและก็ให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของมิตรรักแฟนเพลงเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าแฟนคลับไปรอชมเยอะมากแน่นอนวันนี้ถือว่าเป็นงานที่คุ้มที่สุดของปีเลย
แมนค่ะ ค่ะ ต้องหลายอีหลี
ของศตวรรษเลยก็ว่าได้เอ้า
เออ มันเป็นไปได้ยากเอาไงต่อให้มาแสดงอยู่ที่อำเภอเดียวกันนะคะตำบลเดียวกันก็คนละที่
อ่า เออ แม่มันยังห่างกัน
มันยังห่างกันอันนี้ที่เดียวกันเลยพี่น้อง
แต่พูดถึงว่าแค่มาแสดงอำเภอเดียวกันก็เป็นไปได้ยากแล้วแค่เนาะเพราะว่าทางผู้จัดอะเพิ่นจะต้องศึกษาก่อนว่างานที่เพิ่นสิเอาไปลงเนี่ย
อืมแมนค่ะพี่น้อง มันซนกับไผบอคณะไหนบอเออ
มันมีเออมีมีชนกับใครไหมเพราะว่าถ้าชนกันมันจะเป็นการต้องแบ่งแฟนคลับกันไปแฟนคลับมาอยู่วงนี้เท่านี้มาอยู่วงนี้เท่านี้เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไปอยู่วงเดียวเลยทั้งหมดเลยก็เป็นไปไม่ได้แต่ทีนี้ผู้จัดเขาจะคำนึงถึงเรื่องตรงนี้ว่าคุ้มไหมชนกับวงไหนไหมเขาจะต้องศึกษาก่อน
ใช่ใช่ เพราะว่า ใช่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจไงพี่น้องก็ต้องคำนวคำนวณว่าเอ่อถ้าเราไปชนกับวงอื่นหรือเป็นผู้จัดคนอื่นเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็มีส่วนแบ่งออกไป
ใช
คน่ที่รักในหมอลำเนี่ยก็ก็จะแบ่งกันเป็นสองส่วนจังซี่นะพี่น้อง
ครับ อืมอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะบทสรุปเรื่องนี้เฮากับต้องมารอเบิงจังได้ก็ให้กำลังใจทั้งสองทีมเด้อครับพี่น้องทั้งระเบียบวาทะศิลป์และประถมบันเทิงศิลป์
แต่ก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะแล้ว
ก็รอเบิงเนาะพี่น้องเนาะว่าออกมา
อ่า
work ไหมนะคะถ้า work นี่คือสุดยอดเลยอีหลีสุดสุดยอดจริงๆแล้วก็จะเป็นแกนนำให้วงอื่นต่อๆไปที่อาจจะมี battle กันแบบนี้นะคะพี่น้อง
ครับผมโอเคครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกะ มาอัปเดตข่าวพี่น้องฟังแค่นี้แหละครับผม
ค่ะ
ส่วนเรื่องอ่าหลังจากนี้เนาะสิเป็นจังใดบรรยากาศคืนนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมสิมาบอกสู่ฟังใหม่ว่าสิม่วนหรือสิจังใดอ่ารอฟังเด้อครับ
ค่ะก็รอเบิงมื้อคืนก่อนนะคะพี่น้อง
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ ไปรอเบิงมื้อคืนโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครั บ